สวัสดีค่ะ ขวัญใจมหาชน ถึกทนข้ามเวลา สภาพสวยสะอาดตามสไตล์เดิมๆบางๆนะคะ รถพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ หกหมื่นสามพัน บาท TOYOTA CORONA Exsior หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้นะคะ รถปี เก้าเจ็ด ค่ะ บอดี้สวยเดิมๆทั้งคัน ไม่เคยติดแก๊ส รถดูแลมาอย่างดีค่ะ สมุดเล่มทะเบียนเดิม ไม่เคยแจ้งทำใหม่ สีสวยเงาเงาฉ่ำๆทั้งคันเลยทีเดียว ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆ สติกเกอร์แผ่นเพจยังอยู่ครบ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักค่ะ รถบอดี้สวยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เครื่อง สี่ เอ เครื่องยนต์เดิมโรงงาน ไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง เกียร์ ช่วงล่าง รถขับดีมาก ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยน smooth เข้าครบทุกเกียร์ ไม่มีรอ ไม่มีกระชากด้วยนะคะ ภายในสวยสะอาดค่ะ เป็นเบาะแท้เดิมโรงงาน สภาพดีมากๆ ไม่ขาด ไม่โทรม หน้าปัดคอนโทรลสวย เรือนไมล์ขึ้นครบ สามารถใช้งานได้ปกติ แผงประตูสวยทั้งสี่บานค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้า เกียร์ออโต้นะคะ รถใช้งานได้ปกติค่ะทุกท่าน สามารถขับขี่ได้สบายทางใกล้ทางไกลไปกันได้นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ เครื่องเสียงวิทยุเดิมตั้งแต่ป้ายแดงเลยค่ะ สุดคลาสสิก Pioneer ระบบเทปคาสเซ็ต เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคัน หนาวสู้แดดได้สบายเลยทีเดียว ช่วงล่างดี เลี้ยวสุดไม่มีดังค่ะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง ตกหลุมไม่ดัง ไม่มีร่อน ไม่มีส่าย สามารถขับขี่ทำความเร็วกันได้สบายเลยทีเดียว ปลอดภัยหายห่วงค่ะ ล้อแม็กสวย ดอกยางยังลึก สามารถใช้งานได้ยาวๆนะคะ ส่วนเครื่องมือ อุปกรณ์ช่วยเหลือด้านหลัง ยางอะไหล่ แม่แรง มีให้ครบเลยค่ะ ชมภายในรถก่อนนะคะ กว้างขวางพร้อมใช้มากๆ สภาพดีค่ะ ไม่ทรุดโทรมนะคะ สภาพส่วนใหญ่แล้วรถคันนี้ได้แบบเดิมๆค่ะ หกหมื่นสามพัน บาทนะคะ มีเล่ม มีเอกสาร มีชุดโอนให้ครบ เลขเครื่อง เลขตัวถังตรงตามเล่ม ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ภาษีไม่ขาดด้วยค่ะทุกท่าน หกหมื่นสามพัน บาท ดูรถได้ตลอดเวลา รถอยู่ที่เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ท่านใดกำลังมองหารุ่นนี้ไปใช้อยู่ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะ รถสภาพเดิมมากๆเลยนะคะ สวยกิ๊บ คุ้มค่า คุ้มราคาค่ะ หรือท่านใดไม่สะดวกไปรับรถ มีบริการขับส่งได้ทั่วไทย วิดีโอคอลให้ชมสดๆก่อนได้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมรถเน้นติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิป แอดไลน์ไปหาคุณเหน่งได้โดยตรงเลยค่ะ คุยรายละเอียดได้เลยนะคะ ในวันนี้แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ